ชัดเจนมาก
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า
สวัสดีเลยสวัสดีเลย
ชัดเจนมากครับ
สวัสดี
กี่โมง
ชัดเจนมาก
กี่โมง
บ่ายโมง
เที่ยง 37
7:37
ค่ะ ก็ยังอยู่ในเที่ยงวันอยู่ดี
อ่า
อ่ะ เพราะเราเพิ่งทำงานตรวจฮวงจุ้ยออนไลน์เสร็จไปเมื่อสักครู่นะคะ
ใช่ครับ
ช่วงบ่ายท่านอาจารย์ก็จะไป วัดวาอาราม
ครับ
พบกับเรา3คน3ประสานในตอนนี้ก่อน รายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
จุยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้
บอกแล้วเครื่องนี้
มันชอบ
เล่นเป็นคนนี้มากกว่า
เอาไปเลยไหม แค่ 50,000 กว่าบาท
ขายต่อไปเลย
มันไม่อ่านหัวใจเว้ย
อืมไม่อ่าน
มันยากเพราะว่ามือมันเล็ก มือมันเป็นภาพอะไรที่มันโฟกัสยาก ประมาณนี้
ลองทำหัวใจท่านี้
อ่ะ ลองทำดิ
ลองทำหัวใจท่านี้
ลองทำดิ ถ้าหัวใจอย่างเงี้ย
อ่า
คุณแตง
อ้าว
ลองดิ
เฮ้ยอะไรล้มอะ เฮฮาเหรอ
ไม่ได้
ใจเอียง
ริบบิ้น
ไม่
ทักทายก่อน FC
มันบอกว่าไปเล่นตรงนู้น
ยุวดี กัญญารัตน์ พี่ชะแลม
แช่มช้อย
พี่ชะอ้อนยังไม่มา
อ่า
พี่วิทยวัฒน์ ยายไหม คุณธนพัฒน์ พี่เอ๋ คุณนันทา
ครับ
คุณนันทานี่มาจากอเมริกานะ รู้สึกมาจากฮาวาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณลัดดา คุณสิรินชยา
อืม
เนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยอ่านได้ง่าย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอาจจะอ่านผิดบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง
หรือ accent อาจจะแบบ
นิดนึง
โอเวอร์วังนิดนึง
เวอร์วังไม่พอผิดแบบ
คนละชื่อ
<laughs> คือชื่อคุณหรืออะไร โอ้ยพี่สุภชัยเพิ่งมานะคุณแตงนะแนะนะ
อ่า อ่าวันนี้พี่สุชัยครับต่อให้ก่อน
อ่ะ ก็ เรื่องของวันไหว้ครู ลูกศิษย์อ่ะ ก็เหมือนกับประมาณว่าตอนนี้เขาก็ติดต่อเข้ามานะ
ครับ
เดี๋ยวเขาบอกว่ารับทราบค่ะ แล้วก็คาดว่าจะไปทีเนี้ยบางคนน่ะ ในช่วงวันดังกล่าวเท่าที่รู้มาเหมือนกับประมาณว่าติดงานนู่นงานนี่แต่พยายามเคลียร์อยู่ ก็พอทีมงาน
ใช่
อย่าเพิ่งแบบว่า ทอดทิ้งกันนะยังไงอย่าไปไหว้ไปเจอกันแน่นอน ก็เลยได้คุยกับลูกศิษย์นะหลายคนเหมือนกันเขาบอกว่า
เออ ครับ
เนี่ย ตอนนี้ยังดีว่าโอเคมาจัดที่บ้านภูเขาสมัยก่อนเนี่ยมีไหว้ครูที่เชียงใหม่
ใช่
วันเดียวด้วย
อืม
แล้วแรกๆเลยลุงจำได้ไหม เพราะว่าไม่มีโรงแรมใกล้ๆอ่ะ แล้วลูกศิษย์อ่ะจะต้องไป
กางเต็นท์
นอนกลางเต็นท์นอนวัดหรือไม่
ที่โรงเรียน
นอนโรงเรียน
นอนโรงเรียนใช่ป่ะอยู่
นอน
ใช่
ตามห้องเรียน
โรงเรียน ใช่
อยู่ตามห้องเรียนอยู่ตามโรงอาหารอยู่ตามอะไร
พื้น พื้นห้องประชุมเลยข้างล่างเลยผม
ถูกต้อง
หรือไม่นอน
เนี่ย
เออ
กลางเต็นท์อยู่ที่วัด
หนาวหนาวเลย
ใช่ หนาวหนาวใช่ว่าก็จะเตรียมถุงนอนไปแล้วก็นอนกันดาระดาษเลยนะ
อืม ดาวดาด
เข้าใจป่ะ
ใช่
คือนอนกันเกลื่อนน่ะ
เกลือนเลย
เออ
แล้วก็นอนเป็นระเบียบนะ
ก็จัดหัวไปทางเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
อืม
อะไรอย่างนี้เนี่ยถึงได้บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยความตั้งใจความพยายามหรืออะไรเพราะว่ามีวันเดียว
ถูก
ช่วงนี้มาเนี่ยยังพอมีอนุโลมให้
2 วัน
2 วันอะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วรุ่นสมัยครูเนี่ยย้อนกลับไปของท่านอาจารย์เลยเนี่ย ครูเรา
ครับ
เป็นทางสายสุวรรณภูมิใช่ไหม
ใช่
ครูทั้ง10ท่านสถิตอยู่ที่ไหนเอาก่อน เขาเรียกภูเขาโปปา
ครับ
ภูเขาเนี้ยจะอยู่กลางน้ำไหมลุง อยู่เมืองมันดาเลมั้งนะ
อืม
ต้อง กลางน้ำเหมือนเป็นภูเขาที่ลอยอยู่ในน้ำแหละ
เหมือนคำชะโนดเนี่ยเหรอ ไม่ไม่มันลักษณะไหมครับคำชะโนดก็อยู่กลางน้ำใช่ไหมคำชะโนดอ่ะ
อันนั้นเป็นเหมือนกับเป็นพื้นแผ่นดินแล้วเป็นเกาะ
เออ
เป็นเกาะไปมีน้ำรอบ
เออ
ยังพอที่จะแบบไม่ได้ไกลนะแต่ว่าที่ภูเขาโปปาเนี่ยคือเหมือนอยู่ในทะเลอ่ะ
โบปา อ๋อเป็นเกาะเกาะหนึ่งไปเลย
แต่เป็นมันทะเลมันไม่ใช่ทะเลทะเลสาบอะไรสักอย่างแต่แบบ มองไปเนี่ยคือน้ำ
คือต้องนั่งเรือไปก่อน
ถูกแล้วก็นั่งไปนะหลายกิโลอยู่แล้วไปถึง
อ๋อโอเค
ยังไม่ถึงอีก
เออ
เพราะว่าเหมือนกับวัดหรือว่า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี้ยอยู่บนยอดเขาอีก
โอ้โห
เออท่านอาจารย์เราอ่ะ
ไปเรียน
ก็ต้องไปไหว้ครูที่นี่
ใช่
ก็ต้อง พายเรือท่านไม่ได้พายเองหรอกนะ
บากบั่นกันไป ใช่
ก็ต้องนั่งเรือไปก่อนใช้ ระยะเวลานั่งเรือไปถึง เออ
ก็ต้องเดินขึ้นไปอีก
ใช่สิ
อืม
เนี่ยกว่าจะได้ไปไหว้ครูซึ่งอาจารย์เราก็ไป
อืม
อ่ะเพราะว่าเป็นศิษย์ก็ต้องมีครู
ครับ
ไอ้ยกตัวอย่างให้ฟังเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกพวกเราตอนนี้อยู่ที่บ้านภูเขาใกล้ๆขับรถไปนะเส
เออ
ยทางเข้าถึงแล้วเข้าพิธีไหว้ครูกันเลย
เออ ครับ
นี่ก็คือเอามายกตัวอย่างให้เป็นต้นว่าโอเคลูกศิษย์นะอย่าง
ดีดีไม่แบบ
จริงๆแล้ว1 ปีมีวันครูอ่ะ
ดีไม่แบบไอ้ของไหว้ต้องไปหาเองเนี่ยเพราะว่าของบางอย่างมันต้องไปหาที่พม่าด้วย
นั่นรุ่นอาจารย์
เออ
อาจารย์ทำเองทุกอย่าง
ต้องไปหาเอง
แล้วท่านรู้ไงว่าลำบากรู้ไงว่าหายากรู้ไงว่าไม่ได้ทำง่ายๆ
อืม ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นพอมาถึงรุ่นอาจารย์เป็นครูเอง
อำนวยความสะดวกให้หมด
พร้อมทุกอย่างเธอแค่เอาร่างกายอันมีชีวิตจิตใจของเธอ
เออ ใช่ ยิ่งอยู่
ไปให้ถึง
เนี่ยยิ่งง่าย เดี๋ยวต่อไปก็คงแบบเดี๋ยวครูไปไหว้ที่บ้านเลยครูไปรอที่บ้านเดี๋ยวมาไหว้ฉันอะไรเงี้ย
เอางั้นเลยเหรอ
คงไม่ขนาดนั้นหรอกอันนี้ประชดนี่ประชด
ไอ เอาประชดประชด
อันนี้คือประชด คืออันนี้เราจะบอกว่าที่ทำทุกวันเนี่ยง่ายสุดๆแล้วง่ายสุดๆแล้ว
พี่ชะอ้อนมาแล้ว
ครับ
พี่ชะอ้อน เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทย
ให้อ่านง่ายๆอืม
นี่ไงชะอ้อนสุทธิประเสริฐเดิมชื่อ CHAORN ชอน
อ่า
ชอน
อ่า
สุภาษาชะตอนนี้เปลี่ยนชื่อมาแล้วพี่บอกว่าปวดหัวเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้คุณตาโตแล้วกันขอบคุณมากเลยค่ะพี่
เออ
FC ตัวยงน่ารักโอ้ยบ่อยๆก็มา ยุพินก็มาค่ะมาต่อกันด้วยเรื่องฮวงจุ้ยเคหสถานวันนี้
ครับ
เอารูปให้ดูก่อน คือเมื่อวานไงเราไปเจอ จะบอกว่าบ้านกิจการในร้านอาหารแล้วกันแล้วเราเพิ่งไปสังเกต ลุงใช่ไหมที่เป็นคนถามหรือใครเป็นคนถาม
ว่า
ประตูอ่ะ ประตูหน้าเขาอ่ะเอียง
ผม ถาม
คือถนนทุกคนถนนนะเป็นอย่างนี้อ่ะเป็นเหมือนกับตรงๆน่ะแหละแต่ว่าประตูเขาเอียง
ตรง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  อ่า
แล้วคุณแตงก็
ถามว่าทำไมประตูเอียงใช่ไหมเออผมถามว่าทำฮวงจุ้ยเหรอ
ทำฮวงจุ้ยเหรอ
มันเอียงมานิดนึงองค์ปกติถ้าไม่ได้ทำอะคือมันตรงๆอ่ะ แต่นี่เขาเอียงผนังเนี่ยจะยื่นผนังทางบางเสือจะยื่นทีนี้ ไอ้ตรงผนังหน้าเนี่ยที่มันด้านเดียวกับประตูเนี่ยมันจะเฉียงนิดนึง slope เข้าในนิดนึง
มันก็เลยทำให้ประตูเหมือนกับ แบบไม่ได้ตั้งฉาก
ใช่
ไม่ได้ตั้งฉากรับกับถนน
ใช่
เขาก็ถามมาเหมือนกันเขาบอกว่าแล้วถ้ามันทำประตูเอียงอย่างเงี้ยมันถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยไหม
ครับ
หนูก็เลยแนะนำเขาไปเบื้องต้นว่าถ้าคุณไม่ได้บ้านอยู่หัวมุมหรือกิจการที่มันแบบว่าเหมือนระดับอะไรนะ โอเรนเตลหรืออยู่ที่แบบคล้ายๆโอเดียนสแควร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ชิบูย่าอะไรเงี้ย
หลายๆที่ หลายๆที่ที่มันอยู่ตรงหัวมุมแล้วคุณสามารถจะเปิดประตูไหนทำเอียงทำรับอะไรทำหันไปหาสุยโขก็คือศูนย์พลัง
เออ ครับ
เช่น
สี่แยก
สี่แยกห้าแยกอะไรก็ว่าไปแต่อันเนี้ยถนนมันตรงเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปรับเอียงอย่างเงี้ย
ครับ อ่า มันก็เหมือนแบบพลังมันเข้าไม่เต็มที่
มันก็ผิดปกติอ่ะ ลักลั่นเพราะฉะนั้นตาโตก็เลยนึกถึงภาพนี้ขึ้นมาค่ะ
เออ
ดิฉันพยายามที่จะแบบว่าพูด เพื่อที่จะให้ลุงเขา action เหนื่อยเนี่ย
เอ้า ผมก็ฟังคุณไปเรื่อยๆกัน
ไม่คุณต้องมี action นิดนึงคุณต้องมาอ๋ออืออา
แต่
อ่าว่าไป
โอเอ
ไม่ผมกำลัง
อีโอ เอออะไรนิดนึง
วีโอไม่มี
เออเพื่อให้รู้นิดนึงว่า
อ่ะไปดูรูปหน่อยพี่
ไปเจอบ้านนึงแหละข้างล่างอ่ะเขาว่าปกติ
อ๋อ โอเค
ข้างล่างเขาว่าปกติแต่ข้างบนอ่ะเขาทำ
อยากเห็นสถาปนิก
อย่างไร
อยากเห็นสถาปนิกหมู่บ้านนี้จังเลย
เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูก่อนนะคือ ข้างล่างก็เลี้ยงกันไป
ตรงตรงปกติเลย
แต่ข้างบน
บิดซะงั้น
เพื่อให้รับลมไง หรือยังไงเพื่อให้เป็นส่วนตัวของตัวเองเวลาที่ออกมา
เออ ไม่ต้องเจอ
อ่ะ
ไม่ต้องเห็นเพื่อนบ้าน
เดี๋ยวให้ลุงอธิบายแล้วกัน เนี่ย เห็นไหม
อ่า
พอดีมันมองไม่เห็นข้างล่างเนาะ
เอ้าได้นี่ข้างล่างคืออย่างนี้ข้างล่างคือนี้นี่ข้างล่าง
อ่า
นี่ข้างบน
ข้างล่างรับกับถนนปกติ
คือ จริงๆเนี่ยภาพนี้ผมมองไม่ชัดนะผมพูดตามตรงนะ แต่รู้อย่างเดียวว่า
อืม
คือหน้าระนาบของตึกเนี่ยมันไปแนวทางเดียวกัน
อะไร
อ่า
ชั้นล่างเนี่ย
เนี่ย ไปในทางเดียวกัน
แต่บอกว่าข้างบนเนี่ย คนคิดเขาแบบต้องการความเป็นแบบ อะไรนะ
unique เอกลักษณ์
เป็นพวกแบบเป็นพวกรีสอร์ท เป็นพวกรีสอร์ท ที่แบบว่ามีชานยื่นออกไปรับแดดรับอะไร
อืม อืม
อ๋อแล้วก็เอียงห้องใครห้องมัน
แล้วคุณสามารถชะโงกหน้าไปดูวิวซ้ายขวาได้
เพื่อที่ไม่เห็นห้องข้างๆเนี้ย
ไม่เห็นข้าง
แต่ถ้าเกิดอยู่ระนาบเดียวกัน
ๆมันจะมองไม่เห็น
มันจะเห็นกันเอง
เห็นกันเอง
อืมอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างแบบสายฟ้า มันจะเป็นแบบเป็นเหลี่ยมมุมพิฆาต
อ
มันเป็นเหืลี่ยมมุมพิฆาต
ม โครงสร้างสายฟ้า
คุณเข้าใจคำว่าสายฟ้าหรือไม่ สายฟ้าถ้าเกิดคุณเอาไม่เข้าใจก็เอาเพื่อเหมือนแบบเป็นขั้นบันไดอะ
เออ
ขั้นบันไดน่าเข้าใจง่ายกว่า
เนี่ยแนวนี้
อ่า
คือมันจะเป็นลักษณะที่ว่า คือแทนที่ชั้นบนเนี่ย เขาจะทำแบบ เป็นระนาบเดียวกับชั้นล่างเขาไม่
อืม
นึกออกไหมฮะ
อืม
คือเขาทำแบบยื่นออกมาแล้วแบบว่าทำเฉียงซะ
ค่ะ อืม
เพื่อให้แบบว่าเหมือนกับว่า
อ่ะ
มีส่วนที่แบบว่ายื่นออกมานะให้เห็นวิวเห็นอะไรเงี้ย
อืม
เกิน เพื่อนบ้านเล็กน้อย
ครับ
ประมาณนี้
ค่ะ
แล้วลักษณะนี้เขาเรียกเป็นบ้านอัปลักษณ์
ลักลั่นไปเลยทีเดียวไม่ใช่ว่าดี
เพราะว่าแทนที่
อืม
รูปทรงบ้านจะตรงๆขึ้นไป
อืม
นะฮะเราก็ขึ้นไปข้างบนเสร็จ ชั้นสองเนี่ยคุณโยกไปทางขวาหรือไม่ก็โยกไปทางซ้ายนี่ดีว่ามีแค่สองชั้นใช่ไหม
ใช่
สองชั้นค่ะ
ผมว่าถ้าเกิดเขามีสามชั้นก็ชั้นบนต้องโยกอีกข้างหนึ่ง
อ่าเพื่อแยกต่างคนต่างมองวิวคนละข้าง
ดีดีว่ามีแค่สองชั้นไงคือถ้าเกิดเขาเป็นสามชั้นผมเข้าใจว่าถ้าข้างข้างชั้นสองเขายกไปทางขวาเดี๋ยวชั้นสามก็ต้องยกไปทางซ้าย
แบบเนี้ยผมนึกถึงคอนโดแถวเส้นลาดพร้าวอ่ะ
มันเหมือนโรงแรมอ่ะ มันเหมือนโรงแรม
ไม่รู้ว่าใครเคยเห็นเหมือนผมไหมเส้นลาดพร้าวอะ
อืม
มันสร้างขึ้นมาเป็นตึกไง
อืม
บางห้องเนี่ย มันยื่นออกไป
อ่า
ยื่นออกไปเป็นกล่องเป็นกล่องแล้วเป็นหน้าต่างเพื่อยื่นออกไปโดดๆเลยนะอีกพออีกชั้นหนึ่งยื่นไปข้างนี้
ใช่ ยื่นไปข้างหนึ่งใช่
คือยื่นไปมั่วๆเลยคือแบบเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวตัวเอง
มี เป็นอย่างนั้น
หนูนึกถึง อันหนึงเหมือนกันที่ท่านอาจารย์พาไปเมื่อเร็วๆนี้ล่าสุดก่อนที่เป็นฮ่องกง
ครับ
มันจะเป็นเหมือนกับบ้านเศรษฐีที่เขาบอกว่าในหมู่บ้านเนี้ยเวิร์กเนี้ยเป็นเศรษฐีแต่ว่าเป็นสร้างบนภูเขา
อืม ครับ
ออกแนวจะทำบ้านดาวเหินสวรรค์ลุง
อ๋อที่อาจารย์มาสอนใช่ไหมโอเค
อ่า ใช่แต่ว่าสถาปนิกอะไปอินตรงที่ว่า คือไม่ได้ทำกรอบแล้วทำแค่ประตูดาวช่องดาวเหินสวรรค์ให้เป็น240 เพื่อให้เป็นบ้าน่เสือแต่เขาดันทำโครงสร้างยื่นออกไปเพราะฉะนั้นทุกหลังมันก็ต่างคนต่าง
ครับ ใช ครับ
สี่200 240 240 240มันก็เดออกมาเด
อ่า ครับ
ก็ใช่ไงก็
ออกมา
ครับ
ลักษณะแค่อย่างนี้
เดเดโดโดเออใช่แบบ
เออเออ
อย่างนี้
นี้เลยเออแบบนี้เลยเป็นไง
อืม
คือเขาอย่างที่บอกไงว่าจริงๆถ้าเกิดมันตรงไปอย่างนี้แล้วหน้าตัดเหมือนกันทั้งบนทั้งล่างแต่เขาแบบทำส่วนยื่นออกไป
ใช่แล้วเราให้ทำกรอบ
เออ
เออเออเออ
เนี่ยทุกคนอาจจะทำยื่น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 ออกไป
เขาไปทำกรอบยื่น 240แทนที่เขาจะทำ
ฐานรับ
จากหน้ากระจกเขาแล้วแค่ติดกรอบ
อืม
กลายเป็นเจ๊งทั้งหมู่บ้านเลย ทั้งภูเขาเลยเพราะว่าอย่างที่ลุงบอกว่าเป็นไงนะอัปลักษณ์
อืมอืม
รูปทรงอัปลักษณ์
อืม
คือตัวบ้านเองจริงๆอ่ะต้องมีความสมดุลภาวะหยินหยาง ทีนี้ถ้าเกิดคุณแบบคุณโยไปทางขวา
ค่ะ อืม
ก็เสือยื่น ถ้าคุณโยไปทางซ้ายก็มังกรยื่น
จ้าใช่ใช่ใช่ ก็ไม่สมดุลอยู่ดี
มันไม่เกิดภาวะสมดุลไง
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นภาวะที่ เกิดความเสียหายได้โดยง่ายซึ่ง
อืม
ลักษณะอย่างนี้มันอยู่ได้เฉพาะที่เป็นอย่างที่คุณแตงบอกจะเป็นพวกโรงแรม รีสอร์ท นะบ้านพักตากอากาศ
ค่ะ
ที่แบบเราไปอยู่แบบชั่วครั้งชั่วคราวไงอยู่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านพักเราต้องอยู่ประจำใช้ชีวิตอยู่ประจำทุกวันทุกวันทุกวันเงี้ยไม่ได้
อืม
อืม
มันส่งผลเสียต่อโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพที่เสียหายแน่นอน
ค่ะ
อืม
อืม
ต้องระวัง
ใน รูปแบบนี้ นึกถึงอีกที่หนึ่งเหมือนกัน คือที่ไต้หวันที่ขึ้นไปบนภูเขาใกล้ๆอาลีซานเนี่ย ก็จะมีลักษณะแบบเนี้ยเป็นเหมือนห้องห้องเป็นบ้านบ้านยื่นออกมาหน้าใครหน้ามันหน้าใครหน้ามันแต่ว่าเหมือนกับเรียงอย่างนี้อีกเหมือนกันแต่อันนั้นคือเขาทำเป็นสุสาน
ครับ ครับ อ๋อ
ไอเราก็ชม
อยากอยู่อยากอยู่จัง
น่ารักบ้านเล็กน่ารักจังอ่ะ
เออ
บ้านน้อย
อาจารย์ก็เลยบอกเอาสักหลังไหม
ตาโตสักหลัง
ชัวร์แน่เลยอาจารย์ต้องแซว
ๆคือทุกคนหันมามองหน้าฉันแบบมึงอยากอยู่
เออ เออ
เออก็ไม่รู้นี่
ตอนนั้นไม่รู้เนาะเออ
มันเป็นซองๆกล่องๆแบบนี้อะใครจะไปรู้อ่ะก็คือ ไม่ปกติอ่ะมันไม่ควรทำ
อืม เออ
ทีเนี้ยอย่างที่อาจารย์โตเอามาให้ดู ว่า เนี่ยมันคืออีกเหตุผลหนึ่งและที่บางทีอ่ะ ถ้าเราอยู่ในอาคารแบบเนี้ย มันอยู่ไม่ได้
อืม
อยู่ไปมันก็
กล่องกล่อง
ฮะ
มันเป็นกล่องกล่อง
ลอง
มันอยู่แบบกล่องกล่องไง อยู่เหมือนกันแบบกล่องกล่อง
เอออยู่แบบกล่อง
เออ
อธิบายเพิ่มเล็กน้อย
ๆก็ไปไหนไม่ได้ไง
<laughs> เป็นช่องช่องไงเป็นล็อกบล็อกเออ
เออก็อยู่แบบอย่างนั้นไปวันๆรอวันถดถอย
มันเหมือน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันจะคล้ายกันคือเหมือนโลกส่วนตัวสูงมาก คนหมู่แบบเนี้ยเหมือนจะไม่เอาใครเลยอ่ะ มันจะแบบต่างคนต่างอยู่เลย
ก็เท่ากับชีวิตในสังคมโซเชียลอะไรของคุณก็จะหายไป
แคบเลยอะ ใช่
ธุรกิจการงานก็จะค่อยๆถอยลงถอยลงถอยลงเพราะว่าคุณเป็นคนแบบเนี้ย
ใช่ อืมไม่สนใจใครไม่เอาใคร
เออ ใช่อ่ะอย่างเงี้ย คนที่อยู่ในสภาวะแบบนี้หนึ่งและมันต้องย้ายแก้ยาก
อืม
และถ้าสอง เราอยู่บ้านตรงนี้แล้วเรามองไปเห็น
อืม ครับ
อันเนี้ยสมมติอยู่ตรงข้ามบ้านเราเรามีผลไหมสมมติบ้านเราอย่างไม่ผิดขนาดเนี้ยแบบอย่างดีเลยอะก็ปกติธรรมดาหลังคาจั่วสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่มีอันเนี้ยอยู่หน้าบ้านเออ
อ๋อโอเค หน้าบ้าน
ทำยังไงดีเห็น
มันก็มีผลอย่างที่บอกว่า
เออ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอบ้านหลายๆหลังมันต่อเนื่องกันไง
ชัยภูมิใช่ไหม ค่ะค่ะ
เป็นฟ้าผ่า
รูปทรงมันจะกลายเป็นอย่างนี้มันจะเป็น เหลี่ยมมุม
อ่าฮะ
ที่แทงเข้ามาที่บ้านเราไง
เออเออ
อ่า
นึกออกไหม
นึกออก
เออมันเป็นอย่างนั้นเป็นพิฆาตและพิฆาตชิ้นนี้ไม่ได้ชิ้นเดียวมันเป็นชิ้นใหญ่ที่แบบต่อเนื่อง
ทั้งแผง
เออ
วิฆาต
ยาว
สายฟ้า
ยิ่งแบบมีจำนวนห้อง มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็โดนเยอะคือมันเขาเรียกว่าโดนแบบ180องศาด้านหน้าเราเออ
เออใช่
อ่ะก็
มันก็เป็นอันตรายก็แก้ด้วยการติดยันกระจกน้ำภูเขากับ
ไปก่อน
กระจกนูนไปก่อน
เออแต่ก็ให้รู้ไว้เนี่ยว่าบางทีเราสู้แล้วมัน สู้ตายอย่างเดียวเลยอ่ะสู้แล้วตายอ่ะมันไม่ได้
อันนั้นก็
เราก็ต้องถอยบ้าง
ต้องหาทำเลใหม่
อืม
อืม
ง่ายที่สุดเพราะว่าอย่าไปทนเลยเพราะบางทีทนไปแล้วมันไม่คุ้มกับหนึ่งค่ารักษาพยาบาล
อืม
ความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดขึ้นหรืออุบัติเหตุที่อาจจะเจอที่เราจะเจอได้ง่าย
ครับ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิด
ใช่
อันนี้คือบางคนแบบเออช่างมันเถอะไม่มีผล แต่คำว่าไม่มีผลเนี่ยบางครั้งเนี่ย เขาเรียกอะไรนะมันเป็นโรคสะสมใช่ไหม
ใช่
เออทำให้เจ็บป่วยแล้วไอการรักษาความเจ็บป่วยเนี่ย มันเสียเงินมากกว่าตอนเราตัดสินใจย้ายบ้านไปหาซื้อบ้านใหม่
ค่ะ
อืม
อืม
คือท่านอาจารย์บอกว่าทำฮวงจุ้ยเนี่ยมีอยู่3อย่างคือ1ทำเพื่อเสริม กับ2สู้ กับ3ถอยเถอะเพราะว่ามวลมันใหญ่
ถอย
อืม
กว่าที่เราจะไปสู้
เราสู้ไม่ไหว ใช่บางทีเราสู้ไม่ไหว
แต่ถ้าเราอยู่ในที่ที่มันดีถูกต้องแล้วอะ เสริมอะไรไปก็ขึ้น
ใช่
เสริมอะไรไปก็ดี
ใช่
ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองเป็นต้นค่ะ
ใช่ เป็นต้นครับ
ต้นอะไร
วันนี้ก็พูดถึงเป็นต้นก็นี่มีเรื่องต้นไม้มาฝาก
ไปเลย ไปต่อเลย
จริงๆเหรอจริงๆเหรอ
ไปต่อเลย
มาเป็นต้นเป็นต้นไหนมาดูซิ
<laughs>
เนี่ยแสดงว่าลุงหาไว้บอกแล้วสารบัญมันเยอะหาไม่เจอเนี่ย
คือง่ายๆพี่จบยังไงเนี่ยเขาก็หาผมเชื่อได้ที่เขากำลังคิดอยู่เนี่ยคือเขาเคยเจออยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อหรือว่าเตรียมมาแล้ว
เขาเตรียมมา
ผมเตรียมมาแล้ว
เตรียมกับต้นเลยเหรอ
ใจตรงกันบอกแล้วสามคนสามประสานเดี๋ยวเชื่อดิฮวงจุ้ย
เออ ไม่ตรง
ในใจ
ไม่ตรง
<laughs> หาให้ตรงดิหาให้ตรงทำให้ดูดีหน่อยทำให้เหมือนเราแบบว่าทำให้เหมือนเราแบบเฮ้ยมีแบบ
เออ
ลางสังเห่าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเว้ย
เออทำเนียนนิดนึง
เอา
มา
พูดให้มันเหมาะกับเทศกาล
จ้าจ้า
เกล็ดฮวงจุ้ยเพื่อสร้างความร่ำรวยเล่มที่11
เกตฮวงจุ้ย อันนี้เล่มที่11
หน้าที่4
จ้ะโอ้ลุงระบุขนาดนี้เลย
ให้รู้ว่ามีจริง
โอเค
ต้นไม้ที่ติดไฟราวกระพริบ ไฟกระพริบกระพริบกระพริบ
เอ้า
อ๋อ
และประดับด้วยสิ่งประดับที่สวยงาม
อืม
และให้ความแวววาว
อ่าฮะ
ซึ่งดูแล้วคล้ายกับต้นไม้ที่ติดเอาไว้ในวันคริสต์มาส
อ๋อ
แล้วนำไปตั้งเอาไว้ในตำแหน่งแห่งความปรารถนาต่างๆจะเป็นเคล็ดพิเศษที่ช่วยทำให้ได้รับความปรารถนานั้นเร็วขึ้น
ค่ะ อืม ได้ยินท่านอาจารย์พูดในตอนรับอรุณ ตั้งไม้ประดับก็จะมีตำแหน่งให้บ้านนั้นนั้นนั้นนี้
ใช่
เขียนมานานแล้ว
เขียนมานานแล้ว แต่ทั้งนี้ท่านจะระบุทิศให้
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดบ้านไหนที่ท่านยังไม่ระบุทิศให้คุณก็ตั้งได้
อืม
เลือกเอาหนึ่งทิศ
อาจารย์บอกว่าตั้งได้ทั้ง8ทิศเลย
คุณ
<laughs> จำได้
จริงไม่อาจารย์บอกตั้งได้หมดเลยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เจาะจงมากเท่าไหร่
เออ
แต่เป็นตัว
ค่ะ
ยกเว้นว่าบาง
กระตุ้น
อืมอืม
บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ที่ท่านอาจารย์ระบุทิศให้นั่นคือเน้นเลย
เออ
เน้นในเรื่องความปรารถนาหรือความต้องการของเจ้าบ้าน
อืม อืมฮึ
ก็ระบุทิศให้
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดช่วงนี้ก็อย่างที่บอกเป็นเทศกาลเงี้ย
อืม
ท่านก็เตรียมของท่านไป แล้วก็ให้มีไว้ นะ
จริงๆฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นหลักจิตวิทยามากเลยนะอย่างคุณเห็น
มันก็ช่วยได้ ครับ
ต้นไม้แบบเนี้ยหรือคุณเห็นช่วงเทศกาลที่เขาเรียกว่างานแห่งการเฉลิมฉลอง
อืม
ตัวคุณเองก็ใจฟูอ่ะ
ใช่
คุณก็จะมีความรู้สึกเฮ้ยมันมีความสุขเออไม่หดหู่แล้วถ้าจะมีอย่างเงี้ยตลอดทั้งปีของคุณล่ะ
มีความสุข คือ
คุณก็สุขทั้งปี
นี้นี่มันดีตรงนี้ที่ว่า ถ้าเราจำกันได้เวลาเราไปตรวจบ้านบางบ้านเนี่ยมันมืดนะ
ส่วนใหญ่ลุง
เงียบเหงานะ แต่คุณลองคิดดูถ้าเกิดเหมือนห้องคุณปัจจุบัน
เพราะเขาชินไง ค่ะ
ก็ก่อนหน้านี้คุณไม่เคยติดต้นไม้
ได้
คริสต์มาสไว้
เออ
แล้วพุตอนหลังเนี่ย
อ่า
คุณไปติด
ค่ะ
คุณเปิดปุ๊บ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 ปั๊บคุณคิดว่าจะเป็นยังไง
มีความสุขไง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกบ้านก็เหมือนกันนะบ้านไหนที่แบบเข้าไปแล้วแบบมันดูเงียบเหงาไม่มีชีวิตชีวาอะไรเงี้ย
ใช่จริง
คุณต้องมีต้น เรียกต้นไม้ประดับคริสต์มาสเนี่ย
อ่า
เอาไว้สักต้นหนึ่งคุณก็เลือกมุม
ค่ะ อืม
คือให้เราระบุทิศว่าบ้านคุณจะทิศไหนบางทีมันตอบไม่ได้ เพราะเราไม่ทราบว่าสภาพบ้านคุณเป็นแบบไหน
คือจะ ถ้าใครยังไม่ได้เชิญตรวจ
ยังไม่เชิญตรวจ
อ่า
คุณก็เลือกเอามุมที่แบบว่า จากเปิดประตูปุ๊บมองเข้าไปเห็นจะมุมซ้ายมุมขวาได้ก็ดีเพราะมุมซ้ายก็มุมเงินทอง
เออมุมซ้ายก็ดีมุมซับนี
ใช่
่เออเออเออ
ก็ไปกระตุ้นทรัพย์ของคุณซ้ายมุมซ้ายมุมในซ้ายหรือมุมในขวาก็ได้
ค่ะค่ะ อ่า อือฮึ
ครับ
ก็ดีคุณลองตั้งดูสักเดือนหนึ่ง
ใช่ อืมอืม
ถ้าสมมุติก็อย่างเคสนี้ไม่ได้บอกไม่ได้จำกัดเวลา
เปล่า
นะเพราะนั้น
ได้ตลอดยาว
เมื่อคุณตั้งไปแล้วช่วงที่นี้คุณหาซื้อต้นคริสต์มาสหาซื้อง่ายไม่แพง
ๆถูกต้อง
ครับ
ไฟราวประดับไฟกระพริบก็ซื้อได้
มาพร้อมกันบางทีอยู่ในชุดเดียวกัน
ของ ประดับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกบอลสีเขียวสีแดงสี
ใช่
ทองสีเงินอะไรเงี้ย
ค่ะ
สีม่วงคุณก็ประดับเลย
เราก็มีบางทีเรามีพวงกุญแจมีอะไรเล็กๆน้อยๆอยู่ในบ้านก็ติดได้
และให้เกิดความเป็นมงคลก็แขวนเหรียญจีนสามไว้
ใส่เข้าไป
อืม
ใส่เข้าไป
เออ
ให้ต้นไม้กลายเป็นต้นไม้ฮวงจุ้ย นี่แหละ
อืม
นะคุณก็ลองทำกันดูในช่วงใกล้คริสต์มาสแล้วครับ
ค่ะ อืมฮึม อ่ะสวัสดีคุณตู่ ไม่ใช่ลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตกใจ
ไม่ใช่ คุณตู่ชวลิต
ตกใจหมดเลย โอ้โห
อันนั้นลุงอันนี้คุณอันนี้คุณ
อ่า โอเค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 
เออ
นึกว่ามันลุงตู่มาเอง
แม
ไม่ใช่
่
เขาบอกว่ารอฟังย้อนหลังอยู่เขามาช้า
อ่า
เออคุณตุ๊กอันนี้มีตู่มีตุ๊ก
เออ
มี The Shadow is this
เอ้ย
still เฮ้ยจริง
ครับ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 
The Shadows มี apostrophe s
นี่
stealth
สำเนียงเยอรมัน
สำเนียงนี่ได้
โอเค คุณธนิต
ผมอยากให้
ธนิตนี่
ลูก
จะมาเมื่อวานมา
ไม่ใช่เอ้ยใช่ป่าวะ
ผมอยากให้เจ้าบ้านไอ้ลูกศิษย์ท่านอาจารย์อยู่ประเทศฝรั่งเศสอะทักทายคุณตาตรง
ใช่ อยากให้รู้ว่า accent เหมือนกัน
แบบพูดเป็น
คุณจรอมคุณจรอม
คุณพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสทักทายคุณตาตรง
คุณสอนใช่ไหม คุณสอนไงอยู่ฝรั่งเศส
อ่าอ่า
อะไรได้คนอะไรคน
สบายดีคุณสอนฝรั่งเศสสบายดีบ่เจ้า เฮ็ดอีหยังอยู่ในนี้ภาษาเนี่ยคุณสอนเขาอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยภาษาฝรั่งเศส
นี่ภาษาฝรั่งเศส อ่าโอเค
อ๋อนี่ภาษาฝรั่งเศสแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เวลาเขาส่งข้อความมาเนี่ยส่งมาจากฝรั่งเศสตอนนี้
เออ อ่า
อากาศเย็นหลายคุณตาโต
เออ
ดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะ
น่าภาษาฝรั่งเศสโอเค
ภาษาฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
อ่าโอเค
มาปิดท้ายกันด้วยเรื่อง
ฮวงจุ้ยในใจ
แห่งเต๋าหมวกดำ
ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มา
หาเจอแล้ว
ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหม
<laughs>
พันไม้เดียวกัน
จ้า
บนพื้นที่ที่ต่างกันย่อมให้ผลที่แตกต่างกัน งานชนิดเดียวกัน ให้คนหลายคนทำย่อมให้ผลที่แตกต่างกันเช่นกัน
พันไม้หลายชนิด
ชนิดเดียวกัน
ชนิดเดียวกันก่อน
แต่
ปลูกคนละที่
ปลูกคนละที่
อืม
คนละคนปลูก
ผลมันย่อมแตกต่างกัน
อืมอืมอืม
งานชนิดเดียวกันแต่ให้แต่ละบุคคลทำ
อืมฮึ
ผลออกมาก็
อ๋อ
ไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละคน
ไม่เหมือนกัน มาจากร้อยพ่อพันแม่
มีวิธีการ
<laughs> เออมีวิธีการใช่
เออ ใช่
ถ้าในทางฮวงจุ้ยก็จะหมายถึงต้นทุนของแต่ละคนวันเดือนปีเกิดดวง
ไม่เท่า
ครับ
ชะตาชีวิตก็ไม่เท่ากันละ
กัน
ครับ
ครับ
ความสามารถ
ความคิดความ
ใช่
ความ
อ่านประสบการณ์
ถูกต้อง
บางคนสงสัยว่าก็นี่ไงฉันทำฮวงจุ้ยเท่ากับคนนั้นแล้ว
อืม
ทำไมฉันไม่สำเร็จเหมือนคนนั้นเลย
อ๋อ
จะมีอย่างนี้จะมีอย่างนี้
อ่า
มัน
ตลอด
มีสิ่งหนึ่งที่พวกท่านอาจจะไม่รู้
ค่ะ
มันมีศิลปะของการจัดวางเคล็ดฮวงจุ้ยด้วยนะ
อ่า
อืมอืม
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมุมมองไม่เหมือนกัน
ใช่
ก็ที่ท่านอาจารย์ชอบพูดอยู่เสมอว่าเป็นศาสตร์และศิลป์
ใช่
อืม
สมมติคุณเอาเคล็ดสักห้าอย่างเนี่ย
เมื่อกี้ต้นไม้อะต้นไม้ประดับไฟเราอ่ะ
จ้ะ อ่ะ
เอาไปให้แต่ละคนเนี่ยคนละชุดคนละชุดไปจัดนะ
เออ เออ
อืม ออกมาไม่เหมือนกัน
ไม่มีทางเหมือนกันใช่ไม่มีทางเหมือนกันู
ถ ก
อืมอืมอืม
ไม่มีทางเหมือนกันหรือแม้แต่ที่คุณแตงยกตัวอย่าง ผมบอกว่าไปเอาต้นไม้ประดับมาเชื่อเถอะมันต้องมีบางคน สีเขียวบางคนก็สีขาว
จ้ะ
บางคนก็ฟุตหนึ่ง
บางคนไม่เอามาบางคนถามก่อน ขอดูก่อนมันจะเป็นแบบว่าไง
ห
สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกัน
รือบางคนบอกว่าเอาต้นน้อยๆแบบนี้ได้ไหมคะ
เออ
นะ
ก็แล้วแต่พื้นที่
เออ
เออ
บางคนแบบ2 ฟุตบางคนแบบ3 ฟุตบางคนบอกโอ้โหเอาต้นเท่าตัวคนเลยก็
เออ
อื
มี
ม
แล้วพอจากนั้นเองคุณก็อย่าลืมว่าของประดับนี่ก็ประดับไม่เหมือนกันอีก
ค่ะ
เออ
ถึงแม้ให้เป็นชุดเดียวกันนะ
อืม
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
ลูกบอลกลมสีทองสีม่วงสีอะไรเนี่ย บางคนก็ติดบนสีม่วงบางคนก็เอาม่วงติดล่างเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้นคริสต์มาสเนี่ย
มันอยู่ที่ความชอบอ่ะ
ไม่มีทางประดับได้เหมือนกัน
อืม
ทุกต้นไม่มีเลย
ใช่
เหมือนกันฮวงจุ้ยก็เหมือนกันการวางเคล็ดของบ้านคุณเนี่ย
อืม
มันไม่มีทางที่ใครจะมาแบบจัดเคล็ด ได้ดีเท่าตัวคุณเอง
ต้องเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกแหละคุณก็ ทำฮวงจุ้ยด้วยตัวคุณเองอย่างที่ท่านอาจารย์ชอบบอกว่าให้เราไปทำไปฝึกวิชา
ใช่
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 หรือไปทำพิธีอะไรต่างๆอ่ะด้วยตัว
ครับ
ด้วยตัวเอง
เองเพราะว่ามันก็จะเข้ากับตัวเองมากที่สุด
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
ค่ะ
นะ
อ่ะก็เป็นเรื่องราวความรู้สาระดีๆจากเรา3คน3ภาษาเดี๋ยวอ่านชื่อ
ครับ
FC ทิ้งท้ายอีกสักนิดนึง
สไตล์ฝรั่งเศส
เราขอเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ
คุณเปิ้ล
อ่า
คุณเปิ้ลซิริคัญญา
โอเค
เฮ้ยคุ้นๆคนนี้ที่เป็นพยาบาลอยู่ที่
ภาษาไทยออกชัดหน้า
<laughs> คุณเปิ้ลสิริคัญจา
อ่า
อยู่ที่กาญจนบุรีอ่ะ
อ๋อ
ที่
ที่ห้าห้องกันใช่ไหม
คลินิก
ที่คลินิกข้างห้องใช่ไหม
ใช่คลินิกไหม
ที่ด้านหลังมีโกด
ไม่นั่น
ไม่ใช่นะอีกคนล่าสุดคนที่เราจะกลับวันนั้น
อ๋อไม่ใช่
คนนี้คือเขาชื่อจิตอะไรสักอย่างนี่
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
เอาจำผิดคนใช่ไหมคะเนี่ยสวัสดีขอบคุณนะคะยังไงก็โอเคเป็น FC เราเนี่ยแหละพี่ชนิยาจากไอซ์แลนด์
ครับ
คุณ ทิติวรดาขาประจำเหมือนกันคุณสวนผักแม่พัดสอน
เออ
คุณมิสุคาเฟ่
เออ
มิสคาเฟ่ เนี่ยโอเค
ตกลงพี่ทำคาเฟ่ใช่ไหม มิสุคาเฟ่เนี่ย
น่าจะใช่แหละเขาบอกว่าได้ชมสดทุกวันเหมือนกาแฟสดๆของคุณนั่นแหละ
โอเค โอเคเลย
อันนี้เติมให้ คุณเคลลี่ก็มา
โอเคครับ
คุณเพนพรพันธ์ปิดท้ายด้วยพี่มอนส์ลุงธนวีสุข
นี่คุณพูดเหมือนโฆษกเวทีมวยเลยเนี่ยเออ
สุดยอดยอด
มิสแกน
ลองพูดแบบเรือยาวเลย
เออแล้วเราพูดได้
<laughs> เรือยาว
ภาคเรือ
มาโอเคก็พบกับเราสามคน
อ้าวผมฝากทิ้งท้าย
เอาเดี๋ยว ไปเร็วมาก
เหลืออีก21วัน
โอ้โหนับถอยหลัง
จ้าโอ้ยนับถอยหลังแล้ว
ลงทะเบียนไหว้ครูนะฮะถึง31ธันวาคมนี้เท่านั้นนะ คุณก็ติดต่อมาทางไลน์นะครับ ID นะครับ LINE ID NAT
ค่ะ
167895ย้ำอีกทีหนึ่ง NAT 167895 นะครับเพราะว่าเราจะได้รีบสรุปจำนวนให้ท่านพระอาจารย์ที่ภาคเหนือท่านได้เตรียมของให้พวกเรา
อือฮึ ค่ะ
เสื้อไหว้ครูเสื้อไหว้ครูก็เข้าไปอยู่ในฮวงจุ้ย
สำหรับการไหว้ครู ห้อง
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 เพชร
เพชร
เพชรอาจารย์มาหรือไม่ก็ไปที่โรงเรียนได้เลย
ใครเข้าลิงก์ไม่ได้หรือแบบฉันไม่ชินอ่ะติดต่อเลยห้อง
ครับ
ค่ะ
เพชร
ครับ
อืม
088 227 4054
ค่ะ
นี่
คุยกับเจ้าหน้าที่เขา
อ่า
น้องเขาจะบอกเบอร์ขนาดเสื้ออะไรให้แล้วคุณก็จองไปเลยให้เรียบร้อย
ครับ
ครับ
โอเค นี่คนฝรั่งเศสมาจริงๆคุณพี่ม่อนรุ่งทวีสีสุขเนี่ยค่ะวีสุขเขาบอก Bonjour โอเค Bon Jovi see you พบกันพรุ่งนี้ วันนี้เราสามคนสามภาษาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาบองชูบองชู
Bon voyage ใช่ของแกเลยค่ะ เอ้ย